สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตาม รับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์นะครับแล้วก็เชียร์มันสาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกครับก็เป็นโปรแกรมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับที่จะพบกับไบรตันนะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่7สิงหาคม2565นะครับเวลาทำการแข่งขันเนี่ย 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเรื่องของผลงานที่แมนยูกับไบรตันเคยพบกันมาในช่วงซีซั่นก่อนเนี่ยนะครับก็มีเกมที่แมนยูไปเยือนไบรตันแล้วก็แพ้มา 4-0 นะครับส่วนไบรตันมาเยือนแมนยูเนี่ยแมนยูก็เอาชนะไบรตันได้ 2-0 ด้วยกันนะครับนี่คือผลงานในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็อย่าพลาดชมครับนี่คือการแจ้งเตือนนะเรื่องของวันเวลาที่จะทำการแข่งขันกันนะครับส่วนเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงนะครับก็เอามาคาดการณ์กันหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของการพูดถึงเกี่ยวกับความพร้อมก่อนเกมเนี่ยผมอัปเดตไปแล้วนะจากคลิปที่มันผ่านมาก็ไปย้อนรับฟังกันได้จากบทสัมภาษณ์ของเทนฮากแล้วก็ใครพร้อมบ้างใครไม่พร้อมบ้างนะครับโอเค11ตัวจริงคาดการณ์มีออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับตามการคาดการณ์จาก MEN นะครับ MEN เนี่ยมีการคาดการณ์ในเรื่องของ11ตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับโดยคาดว่าน่าจะใช้ในระบบแบบเดิมนั่นแหละนะฮะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดาวิดเดคานะครับแบ็คขวาเป็นเดียโกดาโลเซนเตอร์คู่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์ยืนคู่กับลิซันโดรมาร์ติเนสในตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยเชื่อกันว่าคนที่น่าจะออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงเนี่ยก็คือไทเรลมาเลเซียที่เป็นแบ็คซ้ายตัวจริงในเกมวันนี้ครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยคาดกันว่ายังคงเป็นเฟร็ดแล้วก็ถัดขึ้นมาเป็นแม็กโทมินี รวมถึงบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับที่เป็นตัวหลัก3คนนี้อยู่นะครับส่วนในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยนะครับน่าสนใจครับมีการคาดการณ์ต่างๆนานานะครับเนื่องจากว่าในรายของอองโตนี่มาร์เซียลเนี่ยนะครับก็เรามีการอัปเดตกันไปแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในรายของคริสเตียโนโรนัลโดที่ลงเล่นไปนะครับถ้าเอาแบบว่าตามตำแหน่งจริงๆนะครับส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยก็เล่นด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับจะดอนซานโชถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็ยืนเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับอีกสื่อหนึ่งอย่าง United in Focus ครับมีการคาดการณ์11ตัวจริงออกมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับทางฝั่งของ United in Focus เนี่ยนะครับคาดการณ์กันออกมาอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือใช้ทางมาคาแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าตัวตรงกลางนะครับ ประกอบไปด้วยแอนโทนี อิลองกาด้านซ้ายครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นจาดอนซานโชส่วนมิดฟิลด์ตัวกลาง3คนเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปคล้ายๆกับสื่ออย่าง MEN ครับก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดส เฟร็ดแล้วก็แม็กโทมินีนะครับแนวรับเนี่ยคือสื่อส่วนใหญ่ตามที่ผมดูเนี่ยน่าจะออกมาประมาณนี้แหละนะฮะที่มีการคาดการณ์กัน มาเลเซีย มาติเนส แม็กไวร์ ดัลโลนะครับตามนี้นะ ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับแล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับผลสกอร์เข้ามาได้เหมือนกันนะครับลองทายกันเข้ามานะครับว่าเกมนัดเนี้ยจะออกมาในผลการแข่งขันอย่างไรสำหรับเกมนัดแรกของแมนยูเรานะครับแพ้เสมอหรือว่าชนะนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจครับโยงไปที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาพูดถึงนะครับว่าทางคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยยังมีอิทธิพลอยู่กับทีมอยู่นะครับซึ่งมองได้ว่าโรนัลโดเนี่ยมีความสำคัญต่อทีมนะแล้วก็คนรอบข้างสภาพแวดล้อมภาพรวมในทีมนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเก็บโรนัลโดไว้ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อไปเนี่ย มันก็ช่วยเพิ่มเรื่องของการกระตุ้นทำให้น้องๆเนี่ยอุ่นใจเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของศักยภาพภาพรวมโรนัลโดน่าจะช่วยทีมได้นะครับนั่นคือมุมมองทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ ถึงแม้ว่าโรนัลโดเนี่ยจะมีเรื่องของเรื่องราวดราม่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ตามนะครับ ส่วนลุคชอครับก็ได้ออกมาพูดทำนองเรื่องของห้องแต่งตัวของทางสโมสรเหมือนกันนะครับลุคชอเนี่ยมีการเปิดเผยว่าบรรยากาศการทำงานของทีมเวลาเนี้ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็กลมเกลียวกันนะครับไม่ได้แบบมีสิ่งที่เลวร้ายกันเกิดขึ้น เครดิตเนี่ยก็ต้องยกให้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากแบบเต็มๆด้วยนะครับ อ่ะภาพรวมบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลุคชอประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็เริ่มที่จะมีข่าวกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งเรื่องของขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับ เราโยงมาที่ในเรื่องของกานาโชกันก่อนนะครับมีรายงานกันออกมานะว่าโอเคละนะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยชื่นชอบในรายของกานาโชอย่างชัดเจนเป็นแฟนตัวยงของกานาโชนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทางเทนฮากเนี่ยก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าทางไหนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับกานาโชก็คือเก็บเอาไว้ใช้งานเองนะครับหรือว่าปล่อยไปยืมตัวชั่วคราวก่อนในช่วงซีซั่นใหม่นะครับแล้วก็ว่ากันว่าเทนฮากก็กำลังพิจารณาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเกี่ยวกับกานาโชนะซึ่งเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางเอเย่นของทางนักเตะด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีการพูดคุยมานานพอสมควรละหลายวันติดต่อกันละนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะมีการยืมตัวหรือว่าอะไรอย่างไรอย่างที่บอกกันไปนะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของกานาโชว่าควรอยู่หรือควรไปนะครับแต่ว่าก็มีหลายๆเสียงในสโมสรครับว่าอยากให้กานาโชอยู่กับทีมต่อไปก่อนแต่ถ้าเกิดมันไม่ work ก็คอยปล่อยยืมตัวอีกครั้งก็ได้ในช่วงกลางซีซั่นหรือว่าในช่วงมกราคมก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับว่ากันว่ามีหลายๆทีมนะครับในอังกฤษในสเปนในอิตาลีรวมถึงเยอรมันสกอตแลนด์เนี่ยก็ให้ความสนใจดาวรุ่งรายนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลายๆทีมประมาณเกือบๆ20 ทีมนะที่สนใจยืมตัวดาวรุ่งรายนี้ของแมนยูเรานะครับอ่ะก็รอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตกันว่าจะมีทิศทางอย่างไรเกี่ยวกับอาเรฮาโดกาโชดาวรุ่งรายนี้นะครับส่วนเรื่องของการมองหาแนวรุกรายใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยยังคงทำงานมองหาเกี่ยวกับแนวรุกรายใหม่เข้ามาสู่ทีมอยู่นะครับโดยที่ไม่สนใจนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะอยู่กับทีมหรือว่าจะย้ายออกจากทีมหรือเปล่านะครับยังไงก็เป็นสิ่งที่เทนฮากต้องการอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้เรื่องราวต่อมาเพิ่มเติมกันอีกครับก็เชื่อมโยงไปในเรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับมีการระบุข่าว gossip กันออกมานะครับจากมิลเลอร์นะครับมีการระบุกันออกมาว่าเอริกเทนฮากเนี่ยพร้อมที่จะรอในช่วงวันที่ท้ายของตลาดครับรอแบบเรื่อยๆเกี่ยวกับการตัดสินใจของเดยองเนี่ยแหละ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะว่าเดยองเนี่ยจะย้ายหรือว่าจะอยู่กันแน่นะครับซึ่งเทนฮากก็ไม่ได้เร่งรีบนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนความสนใจไปหานักเตะรายใหม่แต่อย่างใดนะครับก็ยินดีรอไปเรื่อยๆจนปิดตลาดนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรทำนองนั้นนะครับเรื่องของอนาคตของเดยองเนี่ยนะครับมีการคาดว่าน่าจะได้รับความชัดเจนในช่วงสัปดาห์หน้านะครับซึ่งมีโอกาสที่เขาน่าจะย้ายออกจากทีมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องของทางออกถ้าเกิดจะย้ายจริงๆเนี่ยคือตอนเนี้ย chelsea ก็มาแรงนะครับแล้วก็เหมือนกับทางนักเตะเนี่ยถ้าเกิดย้ายออกจากบาร์ซ่าจริงๆเนี่ยเขาน่าจะเลือกย้ายไป chelsea มากกว่านะครับถึงแม้ว่า จะมีเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากคุมแมนยูอยู่ก็ตามนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของแมนยูซะทีเดียวนะครับตอนแรกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับตอนนี้ก็ยิ่งแต่ยากไปใหญ่นะครับส่วนตัวเลือกอื่นๆเกี่ยวกับแนวรุกเนี่ยนะครับมีการเคาะประเด็นกันออกมาเนี่ยนะฮะว่าตอนนี้ทางเอริกเทนฮากได้มีการเพิ่ม list รายชื่อโคดี้กักโปนะครับไว้ในรายการที่เขาต้องการตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราทราบกันดีครับว่าแมนยูเนี่ยต้องการในรายของแอนโทนีแต่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอาแจกเนี่ยมีการโกงราคาค่าตัวทางแอนโทนีเนี่ยไว้สูงเกินไปประมาณ80ล้านปอนด์นะครับทำให้เทนฮากเนี่ยก็เปลี่ยนความสนใจครับไปที่โคดี้กักโปนี้แหละซึ่งราคาจะถูกลงมากว่านะครับประมาณ40ล้านปอนด์ได้นะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกักโปก็จบซีซั่นด้วยผลงานที่โดดเด่นนะกดไปทั้งหมด21ประตูในการลงทำแข่งขันทุกรายการนะครับถึงแม้ว่าจะพลาดไป12เกมเรื่องของการอาการบาดเจ็บเล่นงานก็ตามนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยยังมีรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกดัตเมื่อซีซั่นก่อนที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า PSV เนี่ยก็พร้อมรับข้อเสนออยู่นะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องรอดูชะตากรรมใน การเตะ UCL นะครับที่เป็นรอบ Play-off นะฮะที่จะพบกับโมนาโกก่อนนะครับว่าเขาจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับหรือว่าอะไรอย่างไรก็ต้องรอดูเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนรอติดตามกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับว่ากันว่าตอนนี้แมนยูก็เริ่มมีการมองหาตัวเลือกอื่นๆแหละเนื่องจากว่าตัวเลือกที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่วันก่อนอย่างเช่นเบนจามินเซสโกอย่างเงี้ยมันก็ยากไปแล้วนะครับเพราะว่าหลายทีมให้ความสนใจราคาก็แพงนะครับในรายของคาราซิตหลายทีมให้ความสนใจอย่างเงี้ยนะครับแมนยูก็ต้องมีการมองหาตัวเลือกใหม่ๆเพิ่มเติมกันไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับในรายของคอดี้กักโปนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นครับเกี่ยวกับขาออกเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยววกกลับมาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลือกแนวรุกกันเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับเอาขาออกเพิ่มเติมกันก่อนนะครับก็มีรายงานออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยก็ได้มีการจัดลำดับความสำคัญเกี่ยวกับการปล่อยตัวนักเตะ บางรายออกจากทีมนะครับซึ่งเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยนะครับก็โดนพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งการย้ายออกเนี่ยก็ คือมันยังไม่ชัดเจนนะว่าจะย้ายแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรแต่ว่ามันก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมในรูปแบบแบบเนี้ยสองทางเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าปล่อยแค่ยืมอย่างเดียวนะมีทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจรวมถึงทีมจากลีกอื่นๆในยุโรปให้ความสนใจด้วยนะครับซึ่งในมุมมองของทางอีธานแรดเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะว่า นักเตะเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดอยู่กับแมนยูต่อไปเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้รับโอกาสแบบสม่ำเสมอเนี่ยแมนยูก็ปล่อยไปนะครับแล้วก็มีการเกิดขึ้นในดีลของทางวัตฟอร์ดนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการมองหาแบ็คขวาเนี่ยแมนยูก็ยังไม่หยุดมองหาแบ็คขวานะครับเทนฮากเนี่ยมีความต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราทราบกันดีนะครับที่มีการเล็งไปที่ในรายของจูเดนเทมเบอร์นั่นแหละซึ่งในรายของจูเดนเทมเบอร์เนี่ยก็สามารถเล่นแบ็คขวาได้ด้วยเซนเตอร์ได้ด้วยนั่นแหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาลงเอยที่ในรายของแบ็คซ้ายก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีโอกาสเป็นแบ็คขวาที่ใช่สำหรับแมนยูหรือว่าสำหรับเทนฮากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเจรจาอีกครั้งเหมือนกันนะครับส่วนในรายของวันบิซาก้าเนี่ยนะครับว่ากันว่าหลังจากที่ทางเทนฮากเนี่ยมีการลองใช้ในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็น่าจะได้เห็นกันเต็ม2ตานะครับว่าดูเหมือนว่าอารอนบิซาก้าเนี่ยจะไม่ใช่นักเตะโปรไฟล์ที่เอริกเทนฮากชื่นชอบสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับนะแล้วก็ถึงกับว่ามันมีโอกาสนะครับที่อาจจะมีการผลักดันตัวเลือกลำดับที่3ลำดับที่4อย่างเบรนดอนวิลเลียมเนี่ยขึ้นมาใช้ในตำแหน่งแบ็คขวามากกว่าที่จะเป็นอารอนวิซาก้าเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับขาออกเพิ่มเติมกันนะฮะ ส่วนขาเข้าที่เป็นเป้าหมายเพิ่มเติมนะครับเอามาพูดถึงกันก็คือมีการแนะนำกันออกมาจากหลายสื่อในอังกฤษครับก็เป็นในรายของอานาลดันจูมาซึ่งนักเตะรายนี้มีข่าวกับแมนยูตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับนักเตะรายนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับเป็นแนวรุกที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของบียาร์เรอัลนะครับมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนอยู่อังกฤษเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวกดไป 10 ประตูนะครับ3แอสซิสต์จากการลงเล่น 23 เกมในลาลิกาสเปนนะครับแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นด้านข้างได้นะครับเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวตรงกลางได้ตัวต่ำได้นะครับด้านข้างได้ตัวกลางได้นะครับมีความเร็วนะครับแล้วก็ทักษะที่ดีรวมถึงเรื่องของการทำประตูได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดแมนยูสนใจนะส่วนอีกหนึ่งรายครับที่มีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วครับก็คือมิเชลโอลิเซ่นะครับโอลิเซ่ก็เคยมีข่าวบางๆกับแมนยูมาก่อนในช่วงหลายเดือนก่อนนะครับซึ่งนักเตะรายนี้อาจจะมีค่าเฉลี่ยพอสมควรนะอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์นะครับสำหรับโอลิเซ่เนี่ยนะครับวัยเพียงแค่20ปีนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการทำให้พาเลซเนี่ยดูดีขึ้นในช่วงซีซั่นก่อนนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆในช่วง12เดือนที่ผ่านมานะครับตำแหน่งเนี่ยก็คือเล่นเป็นด้านข้างได้นะครับปีกด้านข้างได้แล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วยนะครับน่าสนใจในจุดนี้นะครับเจ้าตัวทำไปทั้งหมด2ประตูแล้วก็อีก5แอสซิสต์นะครับจากการลงเล่น26นัดในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า เป็นนักเตะที่ดึงเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเป็นอนาคตของทีมอ่ะใช้แบบระยะยาวกันได้นะครับนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับส่วนเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยโยงมาที่เปโดเนโตนะครับเปโดเนโตเนี่ยนะฮะก็เป็นนักเตะที่เราเคยเห็นฟอร์มมาแล้วนะครับตอนที่วูฟเนี่ยเจอกับแมนยูเนาะฟอร์มโดดเด่นพอสมควรนะครับเร็วทักษะดีคล่องนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่ต้องเช็คเป็นพิเศษก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้นะฮะแต่ว่าถ้าถามถึงด้วยเรื่องของวัยที่ยังไม่เยอะนะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของสไตล์การเล่นเนี่ยมันก็เหมาะสมกับระบบการเล่นของเอริกเทนฮากอยู่แล้วสำหรับเปโดเนโตนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับนี่คือตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกที่น่าสนใจที่เอามาเคาะเพิ่มเติมกันแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเบนจามินเซสโก้นะครับมีรายงานระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้จะมีการหารือเกี่ยวกับอนาคตของเบนจามินเซสโก้แล้วก็น่าจะได้บทสรุปในช่วงสัปดาห์หน้านะครับว่ากันว่าทาง RB ไลซิกเนี่ยซึ่งอยู่ในเครือของ Red Bull เนี่ยนะครับมันก็เป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วอะระหว่าง Red Bull ซาลซ์บวร์กกับ RB ไลซิกเนี่ยอยู่ในเครือเดียวกันเนี่ยคือทาง RB ไลซิกเนี่ยมีโอกาสที่จะติดต่อดึงตัวเบนจามินเซสโก้เข้าไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือมันมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่านะฮะในเรื่องของการย้ายนะเขาก็เลยแบบว่าตอนนี้คือตอนแรก RB ไลซิกยังไม่มีข่าวมากนักแต่ว่าตอนนี้พอ RB ไลซิกเอาด้วยเนี่ยทำให้เหมือนกับมันเป็นการโยกภายในอะแล้วก็ทีมอื่นๆอย่างเช่นแมนยู chelsea แล้วก็อีกประมาณ 3-4 ทีมเนี่ยอาจจะแป๊กก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็รอติดตามกันครับเป็นเรื่องของอนาคตที่น่าสนใจนะมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายของเบนจามินเซสโก้นะครับเพราะว่าหลายๆทีมชั้นนำในยุโรปเนี่ยต่างให้ความสนใจครับซึ่งอย่างที่ผมบอกกันไปว่าตอนนี้หลักๆเนี่ยก็มีแมนยู chelsea แล้วก็ทีมอื่นๆด้วยนะครับนะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับดีลนี้ส่วนข่าว gossip ที่เป็นข่าว gossip จ๋ากันออกมาเนี่ยนะครับมีรายงานกันออกมาจากกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับมีการระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวแสดงความสนใจมาโก อาร์นาโตวิชนะครับศูนย์หน้าของโบโลญญาเพื่อเอามาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ ศูนย์หน้าที่มันขาดแคลนอยู่นะครับเนื่องจากว่ามาเซียลได้รับบาดเจ็บ แล้วก็โรนัลโดเนี่ยอนาคตก็ยังไม่ชัดเจนบางทีอาจจะดึงศูนย์หน้าเข้ามาแก้ขัดก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าว gossip เฉยๆผมมองว่าคือแมนยูไม่น่าจะซื้อนักเตะในรูปแบบแบบนี้อีกแล้วนะคือเขาจะหาแบบนักเตะที่ ใช้งานได้หลายปีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตรงกับสเปคที่ทางเอริกเทนฮากต้องการนะครับจะเน้นแบบนั้นมากกว่าแล้วก็ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของลีรอยซาเน่นะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกใจเหมือนกันนะอยู่ดีซึ่งล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการเข้าไปสอบถามกับทางบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับการคว้าตัวลีรอยซาเน่ปีกตัวเก่งของทางบาเยิร์นนี่แหละนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับว่ามันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนักเตะสำคัญของทางบาเยิร์นด้วยนะครับก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันก็เป็นข่าวผมว่าเป็นข่าว gossip จ๋าไปเลยนะครับพอๆกับทางอานาโตวิชเนาะที่มีการเล่นข่าวกันออกมาเมื่อกี้นี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ